สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับซ้อเก๋แซ่บบักคักทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะซ้อเก๋สิพาไปเฮ็ดเมนู อ่า กุยช่ายทอดนะคะเออกุยช่ายทอดนะคะ ที่เราเห็นขายในตลาดนั่นล่ะนะคะมื้อนี้นะคะซ้อเก๋ก็เลยสิไปลองเฮ็ดเบิ่งนะคะหรือว่าอ่าบ่ทันเคยเฮ็ดคือกันนะคะมื้อนี้จะไปลองเป็นมื้อแรกเลยคือคือแบบอ่าบ่รู้ว่าสิเป็นออกมาแบบใดนะคะเออก็ไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมนะคะแล้วก็ไปลองเฮ็ดนำกันเบิ่งนะคะว่าจะออกมาเป็นหน้าตาแบบใดนะคะ จะกินได้บ่นะเออจะรอดหรือจะร่วงจ้าไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะไป จ้าขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาล้างผักอ่าผักกุยช่ายหรือว่าผักแป้นของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมาหั่นนะคะ ก็น้ำหนักก็อยู่ที่ครึ่งกิโลนะคะแล้วก็จะมาหั่นประมาณนี้นะคะหั่นเตรียมไว้เลยนะคะหั่นแบบนี้เลยจ้า หั่นไปเรื่อยๆนะคะจนเสร็จเลยนะคะแล้วเราก็มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ จ้าเราก็หั่นได้ประมาณนี้นะคะเราก็จะเตรียมใส่ชามไว้เลยจ้า จ้าหั่นเสร็จนะคะเราก็จะไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้า จ้าก็มาเบิ่งส่วนผสมของเราเลยนะคะก็จะมีใบกุยช่ายนะคะแล้วก็จะเป็นน้ำมันพืชนะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ จ้าแล้วก็จะเป็นเบกกิ้งโซดานะคะครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะสองช้อนโต๊ะจ้าแล้วก็เป็นเกลือครึ่งช้อนนะคะจ้าก็จะมีประมาณนี้นะคะ เราก็ไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ก็จะมาปรุงใบกุยช่ายกันเลยจ้า จ้าเราก็จะมาปรุงเครื่องปรุงกันเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยจ้า ตามด้วยเบกกิ้งโซดานะคะใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะใส่ลงไปเลยจ้า ก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะใส่ลงไปเลย ใส่ส่วนผสมหาเครื่องปรุงให้ครบเบิดทุกอย่างเลยนะคะแล้วเราก็จะขยำขยำขยำแบบนี้เลยจ้า คลุกส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ขยำขยำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยจ้าจนเข้ากันนะคะจนทั่วกันนะคะ จ้าพอขยำไปสักพักนะคะแล้วเราก็จะบีบน้ำนะคะบีบน้ำเขาออกให้ได้หลายที่สุดนะคะ บีบออกเลยนะคะ บีบไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จเลยจ้า เพราะว่าถ้าเราบ่บีบนะคะ มันจะเลี่ยนเนาะ มันจะเป็นเลี่ยนกลิ่นฉุนเกินไปนะคะ บีบออกนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็พักไว้สิบนาทีนะคะ แล้วเราก็ไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้า จ้าก็มาเบิ่งส่วนผสมของแป้งกันเลยนะคะ ส่วนของแป้งเนาะก็จะมีแป้งมันนะคะสามร้อยกรัมนะคะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ตามไปด้วยน้ำตาลนะคะสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นแป้งเท้ายายหม่อมนะคะห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะเจ็ดร้อยมิลลิลิตรจ้า จะมีประมาณนี้นะคะ เราไปที่ขั้นตอนต่อไปเลยจ้า จ้าขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาผสมแป้งกันเลยนะคะ เราก็จะนำแป้งมันนะคะ ลงไปเลยนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็แป้งเท้านะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือจ้า แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันเลยจ้า พอคนได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำทยอยใส่นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจ้า ใส่จนหมดเลยนะคะ น้ำเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใส่หมดเลยเด้อจ้า แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำจนหมดเลย ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งละลายดีเลยนะคะ จ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้า จ้า แล้วเราก็จะกรองแป้งกันนะคะ ตั้งหม้อนะคะ สูตรซอกี้ก็จะผัดแป้งนะคะ แต่ว่าใส่ไฟอ่อนเลยนะคะ กรองแป้งนะคะ กรองแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็เปิดไฟนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วเราก็สิเคี่ยวแป้งไปสักพักนะคะ เคี่ยวไปจนแป้งหนืดนะคะ แล้วเราก็จะเอาใบกุยช่ายมาใส่เลยนะคะ จ้า คนไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้หนืดนะคะ แป้งก็จะเริ่มหนืดขึ้นมาสัก อ่า เล็กน้อยแล้วนะคะ เริ่มเหนียวแล้วนะคะ เราก็จะเอาใบกุยช่ายที่เราเตรียมไว้พักไว้นะคะ มาลงผัดใส่นำกันเลยนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เอาใบกุยช่ายลงเลยเด้อจ้า ก็อย่าให้แป้งสุกจนเกินไปนะคะ เออ ซอกี้ก็เฮ็ดให้มันสุกเกินไปนะคะ เพราะว่าบัดยามใส่ อ่า เราเอาใบกุยช่ายมาใส่ เราจะผัดแบบแป้งจะบ่เข้ากันกับผักนะคะ จ้า ก็ตามด้วยใบกุยช่ายเลยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้า ถ้ารู้สึกว่าแป้งแห้งไปนะคะ สามารถเติมน้ำเข้าไปอีกได้นะคะ จ้า ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนเข้ากันเนาะ ซอกี้ก็ดับไฟแล้วนะคะ ปิดไฟแล้ว แล้วก็เอาใบกุยช่ายใส่นะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้แป้งกับ อ่า ใบกุยช่ายเข้ากันเลยจ้า จ้า พอเราผัดเข้ากันแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปเตรียมใส่พิมพ์กันนะคะ หรือว่าใส่ชามนะคะ แล้วเราจะไปนึ่งอีกรอบนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ พิมพ์ตามความต้องการเลยนะคะ ซอกี้ก็จะมีพิมพ์ประมาณนี้เนาะ เออ มีชามประมาณนี้นะคะ ก่อนจะเอาอ่า ตัวขนมใส่นะคะ กะทาน้ำมันก่อนนะคะ เพื่อจะบ่ได้ติด อ่า พิมพ์นะคะ แล้วก็เอาใบตองนะคะ ห่องอีกรอบนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันทาจ้า แล้วค่อยเอาตัวขนมใส่นะคะ บ่ซั้นเดี๋ยวเราจะแกะพิมพ์ออกบ่ได้จ้า จ้า เราก็เอาขนมของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็อย่าใส่หนานะคะ ถ้าใส่หนาเดี๋ยวเวลาทอดน่ะ มันจะชิ้นใหญ่เกินไปนะคะ จะทอดบ่สุกง่ายนะคะ จ้า ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ อ่า เป็นพื้นเดียวกันนะคะ อ่า ให้เสมอกันนะคะ จะได้ประมาณนี้เลยจ้า แล้วเราก็จะไปเตรียมไปนึ่งกันเลยนะคะ จ้า เราก็นึ่งอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีเลยนะคะ นึ่งไปเลยจนสุกเลยนะคะ นึ่งไปเลยจ้า จ้า ระหว่างที่เรารอกุยช่ายของเราสุกนะคะ เราก็มาเบิ่งส่วนผสมของน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ส่วนผสมของน้ำจิ้มก็จะมีน้ำเปล่านะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะ หกช้อนจ้า แล้วก็จะเป็นเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำส้มสายชูห้าช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกตามใจชอบจ้า น้ำตาลนะคะ สิบช้อนนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เราจะไปเฮ็ดน้ำจิ้มเลยนะคะ จ้า เราก็จะนำส่วนผสมของเรานะคะ ลงในหม้อเลยนะคะ จะเป็นน้ำตาลนะคะ เกลือ น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ ลงไปผสมกันเลยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้า แล้วเราค่อยจะเอาไปตั้งไฟนะคะ คนสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปตั้งไฟกันเลยจ้า จ้าก็ตั้งไฟนะคะ คนส่วนผสมให้ละลายเลยนะคะ จ้า พอฟดประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่พริกตามใจชอบเลยนะคะ ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่พริกก็ได้จ้า จ้าก็ใส่พริกนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จจ้า เราก็จะไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ จ้า พอเรานึ่งครบเวลานะคะ เราก็จะมาเทสว่าสุกไปนะคะ ถ้าบ่มีแป้งติดขึ้นมาแสดงว่าสุกจ้า จ้า พอเราพักกุยช่ายให้เย็นนะคะ เย็นให้สนิทเลยนะคะ แล้วเราจะมาแกะออกจาก อ่า ชามของเรานะคะ แกะออกจากพิมพ์กันจ้า อ่า เราก็จะเอาส้อม ส้อมนะคะ จุ่มน้ำมันนะคะ แล้วก็มาแคะแคะแคะข้างๆก่อนนะคะ อย่าลืมจุ่มน้ำมันนะคะ เพราะว่าติดดีขนาดเลยนะคะ เออเนาะ จ้า พอแคะแบบนี้นะคะ เราก็จะเอามา เอาออกจากพิมพ์เลยนะคะ อ่า เอาซ้ำงุ้มลงไปเลยนะคะ เออ ก็จะได้ประมาณนี้จ้า แน่ เห็นบ่เขาหลุดออกจากพิมพ์ง่ายหลายเลยจ้า จ้า พอออกจากพิมพ์เสร็จนะคะ เราก็จะมาปาดเป็นชิ้นกันนะคะ ชิ้นก็ตามความชอบเลยนะคะ มักชิ้นใหญ่จัดชิ้นใหญ่เลยจ้า หรือว่าเอาชิ้นใหญ่เลยเทื่อเดียวแล้วก็ค่อยเอามาตัดอีกรอบนะคะ ทอดแล้วก็ค่อยมาตัดอีกรอบก็ได้นะคะ จ้า เราก็ปาดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ชิ้นตามความต้องการเลยนะคะ ปาดให้เสร็จเลยจ้า พอเราตัดเส้นยาวเสร็จนะคะเราก็จะมาตัดเส้นอ่าเป็นชิ้นกันนะคะ ตัดประมาณนี้เลยนะคะ อย่าลืมเอามีดจุ่มน้ำมันนะคะ เพราะว่าติดดีขนาดเลยนะคะ เออ ตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จ้าเราก็จะได้ชิ้นประมาณนี้เราก็จะไปทอดกันเลยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เราก็เอาชิ้นกุยช่ายของเรานะคะ ลงไปทอดกันเลยนะคะ ลงไปทอดทีละชิ้นนะคะก็ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเหลืองกรอบเลยจ้า จ้าพอเราทอดมาสักพักนะคะกุยช่ายของเราก็จะเหลืองประมาณนี้นะคะเราก็จะตักพักน้ำมันเลยจ้า ตักขึ้นไปพักสะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ แล้วก็มาทอดชุดต่อไปให้เสร็จเลยนะคะ ทอดเสร็จเราก็ไปจัดจานกันจ้า จ้าก็เป็นอันเสร็จจ้ากุยช่ายทอดของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้หน้าตาอาจจะบ่สวยนะคะ แต่ว่าแซ่บบักคักจ้า เราก็จะไปขั้นตอนการชิมกันเลยนะคะ เราก็มาชิมกันเลยนะคะ น้ำจิ้มยั่วๆนะคะ เออ น้ำจิ้มแซ่บๆจ้า หืม กรอบนอกนุ่มในนะคะ น้ำจิ้มก็แซ่บบักคักเลยนะคะ เปรี้ยวหวานนะคะ ชิมอีกคำจ้า หืม แซ่บบักคักเลยจ้า ก็ลองเอาไปทำตามกันได้นะคะ จ้ากับไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋ในเด้อจ้า ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขๆมั่นๆกันทุกคนนะคะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า